ในช่วง midlife ที่เราเรียกว่า midlife crisis เนี่ยนะช่วงประมาณ สี่สิบ อะไรแบบนี้เนี่ยนะมีจำนวนของผู้คนที่มีอัตราส่วนนะครับของเรื่องเหล่านี้มันเยอะกว่าวัยอื่นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเขาไปดูชิมแปนซีกับอูรังอูตังซึ่งเป็นญาติสนิทที่สุดของเราแล้วเนี่ยนะครับทั้งชิมแปนซีและอูรังอูตังเนี่ยก็มีอะไรคล้ายๆกับ midlife crisis เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า midlife crisis เนี่ยเป็นอะไรที่มันฝังอยู่ใน deeply psychological นะฮะก็คือเหมือนกับฝังรากลึกอยู่ในสภาพจิตของคน
Mission To The Moon Podcast brought to you by.
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ และนี่คงจะเป็นเทปไม่สุดท้ายก็รองสุดท้ายนะฮะที่ผมอัดตอนเดินทางนะเดี๋ยวก็จะกลับเข้าสู่สตูดิโอปกติแล้วนะครับ มีคนถามว่ามาเที่ยวบ่อยจังเลยนะมีคน inbox เข้ามาถามว่ามาเที่ยวบ่อยจังเลยนะฮะไม่ได้มาเที่ยวนะครับทริปนี้มาทำงานทำงานแบบจริงจังมากนะฮะงานเยอะมาก แต่ก็เป็นทริปที่มาแล้วก็ค่อนข้างจะชื่นใจเพราะว่า เวลาเวลาเดินทางอะไรแบบนี้มันก็จะงานเยอะแต่ว่ามันก็เหมือนได้พักผ่อนไปในตัวด้วยนะฮะได้เห็นอะไรสวยๆเห็นอะไรแปลกตาต่างๆนะเดี๋ยวผมจะมีสัก episode หนึ่งจะเล่าให้ฟังว่า เอ่อมีที่หนึ่งที่ไปไปเยี่ยมชมเรียกว่าเป็นโรงงานก็ได้เนี่ยเขามาเนี่ยนะฮะแล้วเราเห็นอะไรบ้างในในประเทศอย่างสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาเคยเป็นประเทศที่ยากจนมาก่อนนะในอดีตแล้วเขาทำได้ไงกับประเทศที่เป็น landlocked ด้วยเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ไม่ติดทะเลนะประเทศเล็กก็เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาทำยังไงได้บ้างนะครับธุรกิจบางธุรกิจเนี่ย เขาแทบจะเรียกว่าไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ใช้ resource เริ่มต้นน่ะจากในประเทศตัวเองเลยด้วยซ้ำนะแต่ใช้เรื่องของไอเดียต่างๆเข้ามาอ่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ไม่ได้จะพูดเรื่องนี้นะฮะก็วันนี้จะพูดเรื่องบทความอันหนึ่งนะครับที่อาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีโพสต์ไว้เมื่อสัก ไม่กี่วันมานี้นะครับซึ่งอาจารย์เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันของบทความนี้ด้วยเพราะจริงๆบทความนี้มันเขาจะเป็นนักข่าวเขียนแต่ว่าเขาอ้างอิงถึง paper หนึ่งซึ่งอาจารย์เป็นคนเขียนด้วยนะฮะในบทความนี้มันชื่อว่า The Midlife Crisis is very real and nothing to be laughed at นะครับซึ่งตีพิมพ์ใน New York Times เว็บไซต์นะฮะทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยนะฮะมันเคยมีความเชื่อว่าไอ้ midlife crisis เนี่ยมันเป็นมุกตลกอะแบบว่าเฮ้ยอายุแบบสี่สิบแล้วต้องซื้อรถสปอร์ตอะไรแบบนี้นะหรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยในความเชื่อแบบใหม่เนี่ยนะครับ ยกตัวอย่าง paper ที่เขายกขึ้นมาคือ paper ที่อาจารย์ณัฐวุฒิร่วมเขียนด้วยเนี่ยเขียนให้กับ National Bureau of Economic Research นะครับซึ่งเป็น paper ที่มีความยาวเจ็ดสิบสามหน้านะครับใครอยากจะไป ใครอยากจะไปอ่านไปดาวน์โหลดได้นะฮะไปดาวน์โหลดเวอร์ชัน พี ดี เอฟ มาอ่านได้ความยาว เจ็ดสิบสาม หน้าเนี่ยนะเขาจะมีรายละเอียดเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งนักเขียนเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นทั้งมีทั้งนักเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วก็คนที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ behavioral scientist ก็คือเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับ ก็นำเสนอหลักฐานซึ่งเรียกว่าเป็นหลักฐานใหม่ก็ได้นะครับ ว่าในช่วง midlife ที่เราเรียกว่า midlife crisis เนี่ยนะช่วงประมาณ สี่สิบ อะไรแบบนี้เนี่ยนะมีจำนวนของผู้คนที่มีอัตราส่วนนะครับของเรื่องเหล่านี้เขาใช้คำว่า disproportionately ก็คือมันเยอะกว่า วัยอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับทำอะไรบ้าง หนึ่ง ฆ่าตัวตายนะครับสอง นอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องการนอนนะครับสามคือได้รับการวินิจฉัยว่า ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะฮะ clinically depressed นะฮะก็คือไม่ใช่คิดเองนะสี่คือใช้เวลาคิดเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าตัวตายนะครับห้ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่มีความหมายนะฮะหกรู้สึกว่า concentrate หรือว่าโฟกัสกับงานได้ยากขึ้นนะครับเจ็ดเริ่มหลงหลงลืมลืมนะฮะแปดรู้สึกว่าโอ้โหเรื่องที่ทำงานนี่มันแบบ อืมเยอะมากควบคุมไม่ไหวเลยเนี่ยนะฮะเก้าก็คือว่า ปวดหัว นะครับสิบคือต้องพึ่งพาแอลกอฮอล์ นะครับในการดำเนินชีวิตต้องใช้คำนี้เลยนะฮะข้อมูลอันนี้เนี่ยที่เขาไปเก็บมาคืออันนี้มันเป็น research ที่ค่อนข้างจะจะมีคนทำเยอะหลายคนแล้วก็มีความจริงจังมากๆเลยนะฮะผมจะขออนุญาตไล่ชื่อคนที่ทำ research นะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางบางท่านอ่านชื่อยากนิดนึง Ossi Guantela นะฮะ um, Faculty Research Fellow ที่ University of Pittsburgh นะครับนี่คือท่านที่หนึ่งนะฮะท่านที่สองก็คือ Sally McManus นะฮะอาจารย์ Sally McManus City University of London นะฮะท่านที่สามนะครับ Rezo Mujovic นะฮะ Warwick Business School นะครับอันนี้น่าจะเป็น colleague เก่าของอาจารย์ณัฐวุฒินะฮะแล้วก็ Andrew Oswald นะครับ Warwick เหมือนกันนะฮะนี่คนนี้อาจารย์จะพูดถึงบ่อยนะฮะแล้วก็แน่นอนครับอาจารย์ณัฐวุฒิเผ่าทวีนะครับตอนนี้อาจารย์ย้ายมาอยู่ที่ เอ็น ที ยู แล้วนะครับ Nanyang Technology University นะครับที่สิงคโปร์นะฮะ แล้วก็ Ahmed Tohamy นะครับ Oxford นะครับทั้งหมดนี้เป็นงานที่เขียนแล้วก็ heading ก็คือว่าเป็น National Bureau of Economic Research นะครับซึ่งซึ่งซึ่ง National Bureau of Economic Research เนี่ยอยู่ที่ Cambridge Massachusetts นะครับที่ที่อเมริกานะฮะโอเคกลับมาที่เรื่องของเรานะฮะคือเขาบอกเขาไปดูข้อมูลนะครับประมาณ ห้าแสน คนนะฮะเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ดูว่ากระทบกับชีวิตของผู้คนยังไงช่วงระยะเวลายังไงนะครับมีหัวข้ออะไรบ้างเขาละเอียดมากมีหลายเรื่องเช่นความเครียดจากปัญหาการแต่งงานนะครับเรื่องของลูกนะครับเรื่องของงานนะครับคือมันมีอาการที่ที่สามารถบอกได้ว่าที่มาของของของความเครียดจะเป็นอะไรเนี่ยนะฮะไออาการเหล่านี้เนี่ยมันมันมันค่อนข้างเห็นชัดนะครับเขายกตัวอย่างนะฮะ ในอังกฤษนะครับในอังกฤษเนี่ยนะฮะเขาก็ไปดูว่า มีประชากรกี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับการวินิจฉัยนะฮะว่าเอ่อเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เด็กๆจะน้อยหน่อยนะฮะสิบหกถึงยี่สิบสี่เนี่ยประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อย สามเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่เนี่ยเริ่มเยอะละ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ อันนี้พีคเลยนะฮะนี่คือที่อังกฤษนะครับแล้วก็เริ่มลดลงในวัยหลังจากนั้นการทำ research เนี่ยโฟกัสไปที่ประเทศที่ค่อนข้างร่ำรวยแล้วกันนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีออสเตรียแคนาดาเยอรมนีฟินแลนด์ไอร์แลนด์ อังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็เขาก็บอกว่า ผู้เขียนเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ได้ทำประเทศกำลังพัฒนาอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็น อาการร่วมหรือเปล่านะครับหมายถึงว่า โอเค factor เรื่องของประเทศกำลังพัฒนากับประเทศพัฒนาแล้วไม่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ว่าเอาว่าไอ้ประเทศที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าไม่ว่าประเทศเหล่านี้จะจะมีความร่ำรวยยังไงเนี่ยนะฮะหรือว่าหรือว่าเจริญขนาดไหนเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ค่อยได้รับการสนใจจาก policy maker เท่าไหร่แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะที่ทำให้คนวัยกลางคนเนี่ยเจอเรื่องของสภาพทางจิตที่ย่ำแย่เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะฮะคนที่ มีอาการเรียกว่าเป็น Midlife Crisis เนี่ยนะฮะอาจจะอยู่ในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดนะครับมีสวัสดิการดีที่สุดไม่ป่วยด้วยนะฮะแล้วก็มี earnings คือมีรายได้ที่ดีด้วยเนี่ยนะฮะแต่ก็เป็นได้อยู่ดีเดิมทีเนี่ย คนที่เป็นคนคิดเรื่องคำว่า Midlife Crisis ขึ้นมาเนี่ยคุณคุณเอลิชเอ่อแจ็คฮิลส์เนี่ยนะฮะหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าเนี่ยนะฮะเขาคิดว่าการที่คนมี Midlife Crisis เพราะว่าคนเราได้เนี่ยคิดถึงว่า เออมันช่วงเวลาที่ที่เหลืออยู่มันพูดง่ายคือว่าคิดถึงความตายมากขึ้นแล้วกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ Midlife Crisis เนี่ยมันเป็นทุกรุ่นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเฉพาะบางรุ่นบาง generation หมายถึงว่าหนักเบาต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เนี่ยมันก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือแอนดรูว์ออสวอลเนี่ย อาจารย์อาจารย์ก็เขียนไว้บอกว่าถ้าเขาไปดูชิมแปนซีกับอูรังอูตังซึ่งเป็นญาติสนิทที่สุดของเราแล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทั้งชิมแปนซีและอูรังอูตังเนี่ยก็มีอะไรคล้ายๆกับ Midlife Crisis เหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า Midlife Crisis เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่มันฝังอยู่ในใช้คำว่า deeply psychological นะฮะก็คือเหมือนกับฝังรากลึกอยู่ในสภาพจิตของคนนักเขียนส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะที่อยู่ในใน paper อันนี้เนี่ยเขาก็โน้ตไว้นิดนึงบอกว่านักเขียนส่วนใหญ่เนี่ยก็บางคนก็ยังไม่ถึง Midlife Crisis นะฮะใกล้ๆอย่างท่านหนึ่งก็ก็อายุสี่สิบ สัปดาห์นี้ที่ article ออกนะครับบางคนก็หกสิบกว่าแล้วอะไรแบบนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่อยากให้ทุกคนจริงจังกับประเด็นนี้มากขึ้นนะครับหลังจากที่เอ่ออาจารย์ณัฐวุฒิโพสต์ article นี้เนี่ยนะครับ น่าสนใจครับเพราะว่าอาจารย์นพดลร่มโพนะครับผมขออนุญาตอาจารย์ยืมข้อความอาจารย์ใน Facebook มาชวนคุยหน่อยนะฮะอาจารย์ตั้ง status เป็น Public นะครับก็ก็คิดว่าอาจารย์ก็คงอยากจะแชร์เรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับอาจารย์นพดลบอกว่าวันก่อนเห็นโพสต์ของอาจารย์ณัฐวุฒิเนี่ยที่ทำวิจัยเกี่ยวเรื่อง Midlife Crisis นะครับพบว่าในช่วงสี่สิบปลายๆถึงห้าสิบต้นๆเนี่ยนะฮะ เอ่อมันก็คือช่วง Midlife Crisis อะไรแบบนี้เนี่ยนะอาจารย์นพดลบอกว่าก็เลยสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นช่วงอายุตอนนี้พอดีเลยนะครับเอ่ออาจารย์นพดลให้ความเห็นแล้วกันบอกว่าไม่ได้มีข้อเขียนเนี่ยไม่ได้มีงานวิจัยหรือว่าวิชาการอะไร back up แต่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับอาจารย์บอกว่า Midlife Crisis เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สร้างแรงกดดันให้กับชีวิตทีนี้คำถามก็คือว่าทำไมมันถึงมาเกิดช่วงวัยนี้คือสี่สิบถึงห้าสิบอะไรแบบนี้นะฮะอาจารย์นพดลคิดว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะอาจารย์บอกว่านี่น่าจะเป็นปัจจัยกดดันนะครับหนึ่งนะฮะวัยนี้เนี่ยจะเป็นวัยที่พ่อแม่อยู่ในวัยชราภาพแล้วคือถ้าเราคิดย้อนกลับไปเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะมีลูกกันยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อายุห้าสิบ นะฮะก็คือคุณพ่อคุณแม่นี่ต้องแปดสิบขึ้นด้วยอายุประมาณนี้เนี่ยก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีเรื่องสุขภาพเข้ามาให้ต้องกังวลกันอยู่แล้วนะฮะอาจารย์นพดลเองก็บอกว่าต้องเดินทางไปโรงพยาบาลบ่อยๆนะครับก็ไม่พาคุณพ่อคุณแม่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไปหาหมอนะฮะ หรือวัยนี้เนี่ยหลายคนก็จะเริ่มสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไป ซึ่งมันการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่พอมันเกิดขึ้นเรารู้อยู่แล้วแหละมันต้องเกิดแต่มันพอมันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็สร้างความเครียดให้กับคนคนนั้นได้นะฮะอันนี้เห็นด้วยมากๆเลยนะฮะ ข้อที่สองวัยนี้สำหรับคนที่มีลูกนะครับลูกมักจะอยู่ในช่วงวัยรุ่นพอดีก็อีกอะฮะก็คือ เป็นเรื่องของวัยนะพอมีมีลูกกันประมาณยี่สิบปลายๆนะสามสิบต้นๆพอถึงตอนนี้เขาก็จะโตเป็นวัยรุ่นละนะครับพอเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเด็กๆแล้วเขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับเขาจะเริ่มดื้ออยากลองทำนู่นทำนี่ซึ่งบางทีเนี่ยก็มีอาการต่อต้านพ่อแม่เหมือนกันเราทุกคนเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนเราคงจะจำ stage นั้นได้นะครับ มันเป็นการแสดงตัวตนของเขาไม่ได้แปลว่าวัยรุ่นทุกคนจะเป็นแบบนี้นะแต่ก็หลายคนน่ะก็ก็มีปัญหาในช่วงวัยรุ่นนะครับหลายคนที่เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเลยเนี่ยช่วงวัยรุ่นนี้ก็โอ้โหไม่เบาเหมือนกันนะครับเรียกว่าเอาพ่อแม่เหนื่อยเลยแหละนะฮะจังหวะก็มาพอดีกับช่วงที่เจ้าตัวผู้ใหญ่เนี่ยเข้าสู่ช่วง Midlife Crisis พอดีก็คืออายุสี่สิบปลายห้าสิบต้นนะครับช่วงนี้เนี่ยคือถ้าคุยกันไม่ดีนะคุยกับลูกไม่ดีก็มีโอกาสจะทะเลาะกันนะฮะเพราะว่าวันก่อนผมเพิ่งอัดไปนะว่าสมองของวัยรุ่นกับสมองผู้ใหญ่ไม่เหมือนกันอันนี้ต้องต้องเข้าใจไอ้ประเด็นตรงนี้นิดนึงเหมือนกันนะครับเราอาจจะพอบอกได้ว่าอันเนี้ยมันคือคำว่า sandwich generation อ่ะคือลูกก็เป็นวัยรุ่นนะครับพ่อแม่ก็แก่แล้วคนที่อยู่ในวัยนี้ต้องดูแลคนเยอะมากเลยก็จะก็จะมีโอกาสเครียดได้นะครับอันที่สามก็คือค่าใช้จ่ายสูง นะฮะ ค่าใช้จ่ายสูงเป็นช่วงเวลาที่ค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับคนที่อายุประมาณสี่สิบปลายห้าสิบต้นเนี่ยพ่อแม่ก็จะอายุเยอะใช่ไหมครับต้องไปหาหมอนะบางคนก็เป็นบางโรคที่ค่าใช้จ่ายสูงมากนะฮะ ถ้าพ่อแม่มีสวัสดิการนี่ก็คือหนักเลยนะฮะแถมลูกอาจจะยังเรียนไม่จบต้องจ่ายค่าเทอมด้วยนะครับแล้วก็ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรปกติด้วยนะครับ เอ่อเรียกว่าแบกรับภาระทางการเงินรอบด้านนะครับ แน่นอนฮะแม้ว่าหลายคนจะเงินเดือนสูงนะครับเพราะทำงานมาพอสมควรแล้วนะครับก็ควรจะผลตอบแทนก็ควรจะต้องดีแล้วล่ะนะครับแต่ค่าใช้จ่ายมันสูงตามดีไม่ดีเจอวิกฤตเศรษฐกิจเลถูกเล y off อีกหรือว่าถ้าเป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะเป็นช่วงที่ธุรกิจไม่ดีนะครับแบบนี้ก็จะยิ่งหนักเข้าไปกันใหญ่เลยก็จะเครียดเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยและแม้ว่าเราจะบอกว่าความสุขจำนวนมากมาจากการที่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะฮะแต่ว่ามันก็มีไออีกเยอะเลยที่ต้องใช้นะครับมันเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบนะฮะ การงานก็จะต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับแล้วก็ เราก็หนักขึ้นด้วยนะฮะอย่างอายุสี่สิบปลายๆห้าสิบต้นๆเนี่ยก็ต้องมีตำแหน่งสูงแล้วนะในองค์กรนะครับหลายคนก็เป็น ซี อี โอ กันละนะฮะเป็นไม่เป็น ซี อี โอ ต้องเป็นผู้บริหารระดับสูงอะซึ่ง มันก็จะถูกคาดหวังสูงนะครับยิ่งคุณสูงขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยซึ่งก็ไม่ได้มีใครบ่นอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันก็เป็นความเครียดสะสมนะครับคนวัยนี้ก็จะเริ่มนอนไม่ค่อยหลับอะไรแบบนี้ข้อที่ห้าเนี่ยเป็นอันที่ผมคิดว่า สำคัญมากตอนอายุสี่สิบปลายๆห้าสิบต้นๆหรือจริงๆตั้งแต่เริ่มสี่สิบแล้วเนี่ย เราจะเริ่มรู้แล้ว นะฮะเราจะเริ่มรู้ตัวแล้วไม่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ก็ตามเนี่ยว่าความฝันที่เราเคยฝันไว้อาจจะไม่ได้ตามที่ฝันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นมีความฝัน นะครับมีความฝันอยากจะถึงได้ตำแหน่งเท่าไหร่อยากจะซื้ออะไรอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนแล้วก็มีบางคนทำได้ด้วยคนเหล่านั้นก็เราก็มักจะเห็นเขาอยู่บ่อยๆเพราะว่าเขาก็จะเป็น role model ของคนอื่นนะพูดจริงๆแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงวัยนี้เนี่ยเราจะเริ่มรู้ละว่าเอ้ย บางอย่างมันไม่ได้ไงแล้วอืมคือคือเราจะเริ่มยอมรับความจริงไม่ได้หมายความว่าคุณเริ่มอะไรใหม่ๆไม่ได้ตอนนี้นะฮะแต่มันจะมีบางอย่างอะที่เราเริ่มยอมรับแล้วประกอบกับหลายปัจจัยเมื่อกี้ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเคว้งคว้างเพราะว่าหลายคนเนี่ยยึดไอ้เป้าหมายของชีวิตเนี่ยเป็นเป็นสรณะเลยแหละในการมีชีวิตอยู่นะฮะเคว้งคว้างไม่รู้จะไปไงต่อดีนะครับในเมื่อความฝันเดิมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ละนะครับ การทำงานก็เหมือนกันนะฮะหลายคนเนี่ยทำงานมายี่สิบกว่าปีเนี่ยนะครับถึงวัยนี้มันก็เริ่มจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรท้าทายมันไม่มีมันไม่มีแบบแรงขับเยอะแต่ให้ไอ้ครั้นจะให้ลาออกมาก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกเงินจะพอใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีก็เลยเหมือนทำงานไปเรื่อยๆเป็นวันๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับข้อที่หกคือสุขภาพหลายคนเริ่มเริ่มเสื่อมถอยลงแล้วอันนี้แล้วแต่คนเลยนะฮะคือบางคนก็ยังไม่นะครับ บางคนอายุสี่สิบ ห้าสิบนี่ฟิตกว่าเดิมอีกนะฮะมีหลายคนนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ได้ดูแลร่างกายดีจริงๆนะครับวัยนี้จะเริ่มมีปัญหาสุขภาพนะครับไม่ปัญหาสุขภาพกายก็ปัญหาสุขภาพใจนะฮะหลายคนจะเริ่มเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ ถ้าใครใช้ชีวิตแบบก่อนหน้านี้ไม่ค่อยระวังวัยเนี้ยจะเห็นเลยผลจากจากการใช้ชีวิตไม่ระวังนะครับคืออาจจะนอนน้อยอาจจะเครียดอาจจะกินไม่ดีอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยพอเราร่างกายเราไม่ดีบางกิจกรรมที่เราเคยทำได้แล้วมันทำไม่ได้นะฮะเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างว่าเช่นเล่นฟุตบอลเก้าสิบนาทีอย่างเงี้ยในตอนสมัยวัยรุ่นเตะได้นะฮะ พอกิจกรรมที่ชอบทำไม่ได้แล้วมันก็รู้สึกแย่กว่าตัวเองไปอีกนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยวัยนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องหมดประจำเดือนนะครับเข้ามาด้วยนะฮะแล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยกระทบกับเรื่องของฮอร์โมนทั้งสิ้นนะครับซึ่งก็จะทำให้คนแบบ เหวี่ยงเข้าไปอีกนะจะเอาว่ากันตามจริงแล้วนะครับแล้วข้อที่เจ็ดเริ่มมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะฮะอาจารย์บอกว่าข้อนี้ไม่ได้มีข้อมูลยืนยันแต่ว่าตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะครับเห็นหลายๆคู่เลิกกันก็เลิกกันวัยนี้คืออายุน้อยกว่านี้ ก็แต่งงานแล้วก็ยังรักกันอยู่อยู่ต่อมามีลูกนะครับอาจจะเริ่มไม่ถูกใจกันบ้างแต่พออยู่กับลูกนะมันก็ก็มีลูกอยู่นะฮะแต่พอลูกโตเนี่ยคราวนี้เริ่มทะเลาะกันต่างคนต่างไปบางคู่ไม่ถึงกับเลิกกันแต่ก็อยู่ในสภาพ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวนะฮะเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าใครคนไม่เป็นก็ไม่เป็นนะฮะแล้วก็แล้วก็ใครเจอปัจจัยนี้เข้าไปด้วยเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษนะครับผมผมแถมเมื่อกี้ลืมพูดจาก paper เมื่อกี้ คือเขาบอกว่า Midlife Crisis ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแต่เกิดขึ้นกับคนรวยคนจนผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแล้วอาจารย์นพดลก็เขียนย้ำบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่อายุเท่านี้จะต้องเจอ Midlife Crisis นะฮะคิดว่ามีจากหลายปัจจัยนะครับส่วน solution นะฮะอาจารย์บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวขอผ่านช่วงนี้ไปก่อนแล้วมาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับอ่านะฮะก็เป็นเป็นโพสต์หนึ่งที่ที่ผมชอบมากเลยนะครับอาจารย์นพดลก็เป็นคนที่เรียบเรียงความคิดของท่านลงมาในตัวหนังอักษรได้อย่างสวยงามสละสลวยนะครับ เอาลองมาแชร์กันบ้างว่าท่านที่ใกล้ๆวัยนี้แล้ว Midlife Crisis เป็นยังไงบ้างนะฮะกระทบอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะปรับปรุงอะไรบ้างนะครับหรือว่าใครที่ไม่เป็นนะฮะลองแชร์หน่อยว่าทำไมถึงไม่เป็น เอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคนะครับก็ หวังว่าถ้าใครที่อยู่ในช่วงวัยนี้นะฮะก็สู้ๆนะครับเอาใจช่วยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by.
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon